สบายดีป้าลุง ตอนแลงๆ ลุงเอ้ย <coughs> มื้อนี้เข้าครัว บ่มีคนจับกล้องให้ หลายมื้อแล้วป้าลุงบ่ได้ถ่ายคลิป มื้อนี้ก็สิเฮ็ดกับข้าวป้าลุง ใช่ละ <coughs> น้องมอสได้หนูมา <coughs> อ้ายเพิ่นเอาให้ป้าลุงเอ้ย น้องมอสว่าสิฟักขั่วนี่แหละ เฮ็ดกับข้าวแลง ได้เห็น <coughs> อันนี้มาใส่ป้าลุง ผักกะเดา อ้ายเพิ่นว่าผักกะเดาหวานว่าซั่น ผักน้องมอสบ่ได้ลวก มันคือบ่ขมเลยวะ บ่ขมเลย สมชื่อผักกะเดาหวานป้าลุงเอ้ย เนี่ยเฮาก็ตั้งฮ้อน มันบ่มีส้มใส่ น้องมอสอยากใส่ส้มมันนะ ส้มขี้แซลมอน มันคือบ่ขม <coughs> เดี๋ยวถ้าหม้อมันเดือดก่อนป้าลุงเอ้ย เป็นหนู เอ้า อ้ายเพิ่นเอาให้ <coughs> คิดอยากกินขั่ว <coughs> คิดอยากกินขั่วมันป้าลุงเอ้ย ขั่วหนูมื้อนี้ เดี๋ยวถ้าน้ำมันเดือดก่อน ขั่วหนูครั้งแรก ก็ถือว่าครั้งแรก ครั้งแรกเลยนะ บ่เคยขั่วใส่ ให้น้องคูณมันเข้าเฝ้าหมูแทน น้องมอสเอามาเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ ให้น้องคูณขั่วให้กินเนี่ยเบิดแหละ เพราะว่าเพิ่นป่นเมี่ยนบักเขือให้กินเว็นนี่ โอ้ย ว่าเกลือขวมเด้ <coughs> เลยเฮ็ดเอง ปกตินั่นถ้ามีหัวหอมเนาะป้าลุง ถ้าเป็นหอมแดงหอมหยังนี่ตำใส่กันกับบักพริกนี่นะ ก่อนว่านี่ มันแล้วแต่แบบว่าแหละป้าลุงนะ หลายสูตรหลายหยัง บางคนเขาใส่บักเขือนำ บางคนเขาจะใส่บักเขือนำ ใส่หยังนำ เอาหมู เอาหนูลงไป บ่แม่นหมู ตัวหนึ่งป้าลุง ตัวบักใหญ่เลย ส่ำแขนนี่ อ้ายเพิ่นยังว่าน้อยว่าซั่น ยังว่ามันน้อยอยู่ <coughs> นวลลูก ลูกหนูพุก อ้ายเพิ่นได้มาหลายอยู่เด้ป้าลุง สี่ตัว ห้าตัว โอ้ น้ำหลายโพดบ่ เดี๋ยวน้ำออกก่อน ใส่เกลือ สิบ่ค่อยเน้นปลาแดกปานใดนะ เน้นเกลือเอานะ ก้อนหนึ่งพอ ผักกะเดาใส่เป็นมัดบ่วะ ง่าย <coughs> ผักกะเดามันบ่ขมอีหลีเด้อป้าลุง ผักกะเดา มีใส่เป็นต้นเนาะ หลังจากมาแล้วก็สิใส่ปลาแดกบาดนี้ป้าลุงเอ้ย ปลาแดกปรุง ตัวนี้ปลาแดกอันเหม็นตัวนี้ <coughs> ใส่ปลาแดกเหม็นนี่ใส่พอมีกลิ่น ใส่หลายบ่ได้ มันสิเค็ม มันสิเหม็นโพดนะป้าลุง ตัวนี้ปลาแดกเหม็น ใส่ตำบักหุ่งมาสุดยอดเลยป้าลุง พอ ใส่หลายบ่ได้ เพราะว่าน้องมอสใส่เกลือไปเลยเด้ แห้งโพดบาดนี้ <coughs> เป็นหวัด <coughs> เป็นหวัดเป็นไอยังบ่เซาอยู่ ป้าโธ่ ใส่แล้วนะป้าลุงเอ้ย มันจั่งนัว ปลาแดก ใส่ปลาแดกปรุง แมว จักถืกสูตรบ่ถืกสูตรเด้อป้าลุงเอ้ย มั่วเลยนะนี่ ผักกะเดาก็ใส่ไปบาดนี้ ต่างๆ ลวกไปเลยนะ อาศัยความขมมันป้าลุง ผักกะเดานี่ แต่ว่ามันบ่ขมดอก ผักกะเดานี่ ลืมพริก พริก แซ่บบ่แซ่บป้าลุงเอ้ย เอง หอมบั่วนี่ หอมต้นใหญ่ บิดเอาเลยเด้อป้าลุงเอ้ย ใส่มือนี่ ง่ายๆ ป้าลุง ใส่บ่หลายดอก ขั่ว สำหรับสูตรน้องมอสเด้ ขั่วหนู หนูบ่แม่นหมู <coughs> น้องคูณก็จักสิกินนำหรือบ่ เพิ่นสิเฮ็ดน่องไก่กินบ่ แต่ว่าน้องมอสนี่คิดอยากหลายมื้อแล้วป้าลุงเอ้ย <coughs> สิประมาณนี้ ขั่วหมู ขั่วหนู ขั่วหนูน้องมอส เดี๋ยวถ่ามันนั่นก่อนป้าลุงเอ้ย ซิมเบิ่ง สำหรับน้องมอสว่าแป้งนัวนี่คือสุดยอดเลย โอ้ คักเลยป้าลุงเอ้ย แซ่บเลย แซ่บเลย นี่น้ำปลาหน่อยหนึ่ง เรียบร้อยป้าลุงเอ้ย แซ่บแล้วเรียบร้อยป้าลุงเอ้ย มาเด้อลุง กินข้าวนำน้องมอส <coughs> มันลวกมันก็ขมอยู่เด้ป้าลุงเอ้ย มันก็ขมอยู่ สบายดีป้าลุง <coughs> กินข้าวผู้เดียวมื้อนี้ บ่ถ่าน้องคุณเลย อยากกินข้าวตะเว็นบ่ อันนี้ผักกะเดา คั่วเองป้าลุงนี่ บ่ได้กินแต่โดน เพราะว่าแต่โดนป้าลุงเอ้ย <coughs> อยู่บ้านน้องมอสแฮ่งหายาก หากินบ่ได้เลยหนูนี่ หายาก แต่ว่าอยู่พี้เนี่ยพอมี หลายพร้อม มันขมนะบัดนี้ นึกว่าสิบ่ขมแฮง บัดตอนกินดิบก็บ่ขมเลย คิดจะได้บ่วงใหม่อยู่ อันนี้ส้อม มันตักน้ำน้อยๆ ไปเลย กินยาก คือขมแฮงเนี่ย เอาลวก เอาลวกคราวเดียว ข้าวกะจกยาก <coughs> เพราะว่าบ่นึ่งข้าว บ่นึ่งข้าว <coughs> บ่ได้อุ่นข้าว เพราะว่าบ่ได้ค่อยกินข้าวป้าลุง มามื้อใดกะเหลือกินคู่มื้อ แล้วเป็นข้าวแห้งนะ คันไปอุ่นรอบสองแล้วมันเหนียว ก็เลยบ่อุ่นมัน เอาตัวใหญ่ๆเนาะ คันตัวใหญ่มาปิ้งกิน ปิดกล้องก่อน